นี่ครับผมจะพาทุกคนเข้าไปสู่ ประวัติศาสตร์ เมื่อสมัย สงครามพม่านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่เขานะเขาสรรพยานะฮะ นี่คือขับรถ ลอดทุ่งไปนะ บรรยากาศทุ่งนาเป็นไงบ้างสุดยอดไหม ดูนก นกเพียบเลย นี่นี่นกกระยางนะครับนกกระยางมากิน ข้าว เยอะมาก นี่คือนกกระยาง นี่ดูต้นตาลนะครับธรรมชาติของต้นตาลเห็นไหม โอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก โอ้ยดูนกดิ นกเยอะเลย นี่ครับ เขาไม่ได้กลัวเรานะนกเนี่ย เดี๋ยวผมจอดให้ดู นี่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะเขา สวยมาก เนี่ยเขาสรรพยา เป็นเขาที่ มีประวัติอันยาวนานนะฮะ ครับนี่คือเขาสรรพยานะ นี่ใกล้มากแล้วนะฮะไปจากนี้ก็ไม่เกินห้าร้อยเมตร สวยมากนะฮะ เป็นเขาที่เป็นประวัติศาสตร์นี่คือด้านหลังนะฮะ ด้านหน้าไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเราลองขับรถไปไปตามถนนนี้ก่อนนะว่าถนนนี่มันจะไปได้หรือเปล่า ผมมองเห็นถนนโน้นรีบๆน่าจะไปได้อยู่เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะฮะ มาตรงนี้ก็มาจะมาเจอประตูระบายน้ำนะฮะ เนี่ย ประตูบานนี้มันก็มันก็สามารถกั้นน้ำไม่ให้มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะ แม่น้ำเจ้าพระยาจะมาทางนี้ แล้วอันนี้แม่น้ำจะเข้าหมู่บ้านนะฮะถ้าเข้าหมู่บ้านมันก็ท่วมบ้าน เราต้องปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ไม่ให้น้ำท่วมนะฮะ